น้ำตกเอราวัณชั้นที่ 2นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวยูทูบทุกท่านนะครับ แนะนำเลยมาเที่ยวเมืองกาญก็ต้องมาเที่ยวน้ำตกครับผม เราเคยมาเที่ยวน้ำตกก็หลายที่แล้ว แต่วันนี้มาเที่ยวน้ำตกเอราวัณนะครับผม ปลาเยอะมาก จุดเด่นของน้ำตกนี้นะฮะคือเป็นน้ำตกที่มีปลาว่ายน้ำอยู่นะฮะ ก็ลงเอาเท้าลงไปก็จะได้ สัมผัสกับปลานะฮะ ก็มี7ชั้นทั้งหมดนะครับ แต่วันนี้ขึ้นไปได้แค่5ชั้นนะครับ เพราะออสการ์สลบนะฮะ ก็เลยได้แค่5ชั้น มุมมองก็จะประมาณนี้ นักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับ สัดส่วน 60-40 เทียบกับคนไทยนะ